รถครอบครัวที่ราคา 1,249,000 บาท และพร้อมชุดแต่งแบบเท่ๆหล่อๆแบบ Raptor คันนี้เลย สวัสดีครับผมต้นนะที่ปรึกษาการขายของฟอร์ดพระราม 5นะครับหรือเรียกว่าต้นเด็กน้อยขายฟอร์ดครับวันนี้เราก็อยู่ที่โชว์รูมฟอร์ดพระราม 5 ตรงนี้นะครับผมก็บอกเลยครับว่าผมมาพามาดูและรีวิวกับเจ้าตัวรถครอบครัวนะครับที่ราคาที่ถูกที่สุดนะครับในตอนนี้นะครับและพร้อมชุดแต่งหล่อๆเท่ๆแนวสไตล์ดำดุกับชุด part ของ Raptor ครับผมครับผมต้องบอกเลยว่ารถข้างหลังผมนี้นะฮะเป็นรถเครื่องยนต์ 2,000 นะฮะกับพร้อมมาด้วยแรงม้าอยู่ที่ 170 แรงม้ากับ 405 นิวตันเมตรแค่นี้ก็เพียงพอกับในกรุงเทพในเมืองไทยของเรานะครับผมและที่สำคัญนะครับช่วงนี้ฝนตกน้ำท่วมบอกเลยว่ารถรุ่นนี้เลยได้ทุกที่แน่นอนครับผมนะฮะอันดับแรกนะครับในส่วนของตัวรถคันนี้นะครับผมบอกเลยว่าเลยการจัดแต่งในของเด็กน้อยคันนี้จัดให้นะครับชุดแรกนะครับอันดับแรกกระจังหน้าครับมันต้องเป็นกระจังหน้าของเจ้าของตัว Raptor อยู่แล้วครับนี่ครับสัญลักษณ์ของเขาตัว FORD แบบนี้ครับมาพร้อมกับเจ้าของตัวไฟหรี่นี่ผมมาดูครับว่าตัวนี้เป็นชิ้นงานใหม่นะครับผมบอกว่าตัวไฟหรี่ตัวนี้เป็นไฟ LED แบบนี้นี่สามจุดแบบนี้เพื่อความสว่างนะครับไม่ใช่สว่างแบบกระจายออกนะครับเป็นแบบรวมนะฮะบอกเลยว่าสวยนะครับผมตัวนี้คือตัวเขาเรียกอะไรตัวเวอร์ชันใหม่นะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวนี้ครับก็จริงๆนะฮะตอนนี้ลูกค้าเน้นดำดุนะครับดังนั้นตัวคันนี้จะไม่มีสีอื่นเลยจะเน้นแบบตัวสีดำดำเงาและดำด้านนะครับผมนะฮะตัวนี้ให้ความโดดเด่นของเขาอยู่แล้วนะครับแล้วตัวสอดของตัวเขาว่าฟอร์ดนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญที่ช่างขาดไม่ได้ครับผมในส่วนของตัวกันชนนั้นหน้าทำยังไงให้มันตัวเป็นตัว kit part ของตัว Raptor ตัวนี้นะครับดังนั้นตัวนี้ครับเราจะทำสีตัวที่เป็นตัวสีดำนะฮะตัวนี้จะเป็นดำด้านนะครับผมและข้อดีการติดตั้งนะครับจากทางงานทีมซัพพลายเออร์ของทางเรานะครับผมบอกเลยไว้ใจได้ครับผมจะไม่ว่าจะรู้ในส่วนของตัวไฟตัดหมอกอะไรต่างครับก็อย่างนี้บอกเลยว่าว้าวได้อย่างดีครับและไม่ต้องห่วงครับว่าทางเรานะครับการติดตั้งชุดแต่งนะครับเรามีประกันชุดแต่งให้ด้วยนะครับอ่ะแล้วมาดูกันต่อไปนะครับผมในส่วนนี้ทำยังไงให้มันดูเหมือน Raptor ใช่ครับมันต้องมีของตัวคิ้วล้อครับคิ้วล้อของเขาก็เป็นตัวคิ้วล้อทรงของตัว Raptor อยู่ในขนาดที่ 3 นิ้วแบบนี้นะครับผมแล้วแต่รูปทรงตัวนี้จะโอบรัดพร้อมกับตัวถังรถนะฮะและก็ตัวกันชนด้านหน้าแบบตัวนี้นะครับโอบรัดไปเลยนะครับตัวนี้เพิ่มเขาเรียกความดูขยายเหมือนตัวเขาเรียกว่าดูหน้ากว้างมากขึ้นนะครับเหมือนตัวของตัว Raptor เลยครับและที่สำคัญนะฮะจะลุยที่ไหนไปทุกที่นะครับมันจะต้องมียาเต้ายาง all terrain แบบนี้ครับผมตัวนี้ครับมาพร้อมกับตัวแม็กขอบ 20 นะฮะลายยอดฮิตอีกแล้วครับผมตัวนี้เป็นลายยอดฮิตคือตัวดำเงาแบบนี้ครับตัวลายก้านวายหรือเขากวางก็ได้นะครับแต่จริงๆนี่แนะนำครับตัวนี้ครับ จะเป็นตัวดำเงาได้ดำด้านก็ได้แต่ของนี้ก็คือในส่วนของตัวนี้เป็นสีด้านแล้วตอนนี้จะเป็นสีเงานะครับมาพร้อมกับอบรับกับยางดีเซนติ AT แบบ all terrain แบบนี้นะครับผมนะฮะด้วยหน้ายาง 275/55/20 นะครับผมนะฮะถ้า275จะกว้างขนาดนี้นะครับผมแต่ตัวนี้ครับก็ผมบอกเลยว่ามีการตั้งศูนย์และก็วางเสาลงเลี้ยวนะครับไม่ติดแน่นอนครับผมเราทำการ test มาเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะฮะแล้วตัวนี้ก็ยางครับสามารถลุยได้ความพื้นที่นะครับผมนะและเสียงเงียบด้วยนะครับไม่รบกวนเสียงดังกรุบๆแน่นอนนะครับผมแต่ถ้าอยากโหดอยากลุยนี่เปลี่ยนเป็นตัว RT ได้นะผมแนะนำนะครับผมอ่ะแล้วก็ยังจะจบไม่พอนะฮะในส่วนของตัวนี้นะครับก็เรามีการติดตั้งฟิล์มนะครับตัวนี้เราการติดตั้งฟิล์มนะครับเรามีฟิล์มให้เลือกครับเป็นเซรามิกนะครับเลือกหลายแบบหลาย แล้วก็เขาเรียกว่าหลายยี่ห้อหลายแบรนด์เลยนะครับแต่ตอนนี้ก็ลูกค้าเลือกไป60 รอบคันนะครับเพื่อให้ดูดำดุเป็นความเป็นส่วนตัวนิดนึงนะครับเห็นไหมฮะเอามาดูครับนี่ภายในครับผมนะฮะนี่และที่สำคัญนะครับในส่วนของตัวนี้ครับของตัวเอเวอเรสต์ตัวเทนตัวนี้นะครับก็เป็นเบาะหน้าไฟฟ้าคนขับนะครับผมนะฮะแล้วก็ในส่วนของตัวที่มีแผ่นพยานแล้วก็ตัว scuff plate ด้วยนะครับผมมาพร้อมกับตัว 6 โหมดนะครับผม <coughs> ขอโทษพร้อมกับการขับ speed นะครับผมนะฮะแล้วก็ในส่วนของตัวสั่งงานนะครับเราสามารถเชื่อมต่อ Apple ครับ Apple CarPlay และ Android Auto ได้เลยนะครับผมแล้วก็ในสำคัญนะฮะรีโหลด Ford Pass ดูตัวรถของคุณได้และตัว AdBlue ของคุณได้นะครับเพราะว่าในการเดินทางของเรานี่คือตัว AdBlue ตัวนี้นะครับก็จะอยู่มีแค่18 ลิตรนะครับสามารถดูได้ในมือถือของคุณได้เลยครับว่าเหลือทางเดินทางได้อีกกี่กิโลแล้วก็สามารถเติมได้ครับที่ศูนย์โชว์รูมฟอร์ดทั่วประเทศนะครับผมนะฮะแล้วเข้ามาได้เลยนะครับผมนะฮะแล้วก็ในส่วนของด้านหลังก็ยังเป็นตรงเดิมนะครับตรงของคิ้วล้อแบบนี้นะครับผมแล้วก็ของตัว Raptor นะครับมาพร้อมกับตัวหน้ายางเหมือนกันนะครับอันนี้คือ segment ของเขาจะเท่ากันเลยนะครับผมอ่ะแล้วก็ดูนะครับของในตัวคิ้วมีคิ้วกันสาดก็มีนะครับผมตอนนี้ก็คือจะเป็นตัว เขาเรียกว่าของศูนย์แท้ของเรานะครับบอกเลยว่าติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกล้องบันทึกหน้าครับ scuff plate ป้ายยางครับเราติดตั้งของตัวศูนย์สองแท้เพราะเราได้ President 5 ปีซ้อนมาแล้วนะครับผมนะครับผมในดูด้านหลังตัวนี้ครับเพิ่มความโดดเด่นครับของเจ้าเอเวอเรสต์เทนตัวนี้ก็จะเป็นไฟคาดท้ายแบบตัวนี้นี่ของตัวสปอร์ตของแท้เลยครับผมนะฮะอันนี้เป็นคาดท้ายของจากโรงงานของทางโชว์รูมฟอร์ดเลยนะครับผมดังนั้นแปลว่าไม่ต้องห่วงครับว่าตัวนี้เป็น LED แบบนี้เลยนะครับผมและมาเพิ่มของตัวไฟคาเย็นที่เป็นชุดแต่งแบบนี้อีกนะครับผมว่าเวลาเบรกนะครับฟึ่นปื๊ดสวยงามครับผมเรือวิ่งกลางคืนผมแนะนำนะตัวนี้ ไม่แยงตาแน่นอนครับผมนะฮะแล้วก็ในส่วนของตัวนี้นะครับผมก็ยังเป็นในส่วนของตัวที่เป็นฝาท้ายนะครับแบบนี่เป็นไงฮะไปถ่ายท้ายไฟฟ้าด้วยนะครับผมนะฮะเพิ่มความสะดวกสบายนะครับในการเดินของยกของต่างๆนะครับผมนะฮะและของเดิมแล้วครับตัวนี้ตัวโช้คเดิมเราก็คืนให้กับลูกค้านะครับผมนะฮะเป็นไงโอ้โหแค่นี้ครับทันสมัยเรียบร้อยนะฮะราคารถแค่1,249,000 บาทครับชุดแต่งมีไฟฟ้าแบบนี้นะครับผมหาได้ที่ไหนครับผมบอกเลยครับว่าต้องติดต่อต้นได้ที่เบอร์ 064-964-5399 ครับแต่ถ้าคุณยังไม่เคยทดลองขับรถเอเวอเรสต์แบบนี้นะฮะทดลองมาทดลองขับได้เลยนะครับกับที่โชว์รูมฟอร์ดพระราม 5 นะครับผมนะฮะทำการ walk in เข้ามาได้เลยครับตอนนี้เราจะมีรถตัวของตัวเอเวอเรสต์นะครับให้ทดลองขับหรือคุณสนใจ test รถกระบะเราก็มีให้ทดลองนะครับผมและอย่าลืมนะครับผมพบกันในงานของงานมอเตอร์โชว์ที่จะถึงนี้ด้วยนะครับผมอย่าลืมนะครับทักหาเด็กน้อยขายฟอร์ดกันได้เลยนะครับสวัสดีครับ